สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาอยู่กับเจ้า สามศูนย์ จี ซี ครับนี่ ตักหินคลุก ขึ้นกองสต็อกครับ ช่วงบ่ายเนาะฝนตก ช่วงเช้าแล้วขับเกรดเดอร์ครับ งานกัดเราก็เสร็จแล้วเราก็ กลับมาขับแมคโคร ขึ้นกองสต็อก สามหนึ่งศูนย์ จี ซี New Logo วันหนึ่งครับสองอย่างครับ <laughs> เมื่อเช้าเราขับรถเกรด ตอนบ่ายเราขับแมคโคร นี่ฝนตกครับนี่ ปรอยๆ เมื่อกี้แรงกว่านี้ครับนี่ เริ่มเบาลงแล้ว ขอน้ำฝนหน่อย โอ้เทถึงทางเลย <laughs> ไม่มีที่เท เดี๋ยวหาที่วางมุมกล้องใหม่ก่อนครับ เอา มุมนี้ได้ไหม ดูมุมนี้ได้ไหมครับนี่ ก็ บ่ายโมงเนาะนี่ยังไม่บ่ายโมงดีเลยนี่ <laughs> สิบสองจุด สี่เจ็ด เช้าเราก็ขับเกรดเดอร์ บ่ายเราขับแมคโครครับนี่ ฝนปรอยปรอยฝนปรอยปรอย ฟ้าร้องฮึมฮึมเมื่อกี้ก็ ระแวง คิดว่าเป็นเสียง ปืนใหญ่เนาะ <laughs> ฟ้าร้องฮึมฮึมเมื่อกี้ ตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากปราสาทตาควายเท่าไหร่ครับเนี่ย จะหันไปให้ดูครับปราสาทตาควายก็ไปตรงนี้แหละครับประมาณ น่าจะประมาณ สิบเอ็ดกิโลครับเนี่ยจากนี้ไปปราสาทตาควาย น่าจะประมาณสิบเอ็ดกิโล ก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละบ้านผมก็อยู่ ตรงนี้แหละครับ ชิวๆครับนี่ โยนหินชิวๆ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย โยนหินชิวๆโยนหินชิวๆเลยแบบนี้ มุมนี้เป็นไงบ้างครับนี่กล้องมุมนี้นี่ เพิ่งถ่ายมุมนี้ครั้งแรกครับนี่ เป็นไงบ้าง ก็คอมเมนต์มา บอกกันได้ครับ นี่แหละคอยหิน งานนี้น่าจะ วันนี้น่าจะงานนี้งานสุดท้ายแล้วครับนี่ คอยหิน ขึ้นกอง รอบเช้าขับรถเกรดเนาะรอบบ่ายขับแมคโคร เอา ขอบคุณผู้ที่ กดติดตามและติดตามตลอดมาครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ สวัสดีครับ